ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Scale Gail Inbox กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะก็แบบแอบ inbox มาถามเกลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสกินแคร์ เรื่องดูแลผิวพรรณ เรื่องปัญหาสิวหรือแม้แต่เมคอัพเครื่องสำอางอาหารเสริมนะคะ ก็มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ทุกคนถามหากันมาเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องปัญหาของน้องสาวของเรานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถึงหน้าเราจะดีผิวเราจะผ่องขนาดไหน แต่ว่าถ้าน้องเราป่วยเนี่ยมันก็ไม่โอเคใช่ไหมคะก็นะคะหลายคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาการแบบมีอาการคันนะคะ ที่เกิดจากเชื้อราหรือแม้แต่แบบการกินยาปฏิชีวนะแล้วมันทำให้แบบมีผลกระทบนะคะ ต่อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องคลอดเนาะหรือแม้แต่กระทั่งแบบรู้สึกไม่ fresh ระหว่างวันในแบบในช่วงมีประจำเดือนอะไรเงี้ยรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ หรือตกขาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาของน้องเรามากๆเลยเรียกว่าน้องป่วยเลยก็ว่าได้ค่ะอ่ะคือแบบน้องป่วยเราก็ไม่โอเคใช่ไหมแบบสาวๆทุกคนมันจะต้องเจอปัญหาอันนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะนิดนึงหรือแบบจะมีปัญหาเยอะปัญหาน้อยเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเกลก็จะมาแนะนำนะตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ เห็นกล่องฟ้าๆแบบนี้อ่าก็จะเป็น ISTER Feminine Cleanser นะคะ ซึ่งเขาคือเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นที่แบบดูแลได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยและ Import เลยนะ มาจากประเทศญี่ปุ่นและเยอรมันถือว่าแบบเออพรีเมียมมากๆ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็มีการทดลองและทดสอบแบบเกี่ยวกับการระคายเคืองผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีอย.แน่นอนถูกต้องและเกลใช้แล้วและเกลไม่แพ้ค่ะ เราเห็นหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ เราก็เปิดกล่องออกมาในกล่องนะคะเขาก็จะมีซองแบบนี้นะคะ อยู่สามซองด้วยกันเออซึ่งในซองเดี๋ยวเกลเปิดให้ดูนะคะอันนี้แอบพอถอดซองออกมานะคะ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้ คือหลอดรูปร่างแบบนี้เนี่ยก็เหมือนอารมณ์เป็นเหมือนแท่งสอดนะคะ เป็นแท่งยาวๆแบบนี้ ซึ่งเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ออกแบบตามสรีระของสาวๆของเราเลย วิธีใช้นะคะ ก็ง่ายมากๆจ้า เราก็เปิดจุกตรงนี้ออกก่อนนะคะเปิดจุกแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วตัวนี้ให้ดูเจลของเขาก่อนใช่ไหม เจลของเขาก็จะเป็นเจลแบบนี้นะคะ อ่า เป็นเจลบางๆอ่อนโยนแบบนี้เนาะซึ่งวิธีใช้ของเขานะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เกลเนี่ยก็ขอแบ่งออกเป็นสองวิธีด้วยกันนะคะ คือวิธีที่เป็นท่ายืนแล้วก็วิธีที่เป็นท่านอนค่ะ มาวิธีที่เป็นท่ายืนก่อนนะคะ สมมติว่าอันนี้นะคะ เกลยืนตึ้งยืนแบบนี้ยืนที่พื้นอ่ะเราก็ยกขาขึ้นมานะคะ จะเป็นเอ่อเอาไปวางไว้บนขอบอ่างหรือว่าตรงฝาชักโครกก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราอ่ะยืนแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็สอดเจ้าตัวเนี้ยเข้าไป เข้าเข้าไปให้ลึกนะคะ เกือบสุดสุดแท่งเลยนะคะแล้วก็ดันตัวนี้อ่ะดันเจลนะคะ ให้มันไหลเข้าไปให้หมดเลย จากนั้นเราค่อยๆดันออกมาอ่ะก็จะเป็นอันเสร็จวิธีนะคะ นี่คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองเนี่ยคือท่านอนสบายมาก ก็พอนอนปุ๊บนะคะแล้วก็นอนแบบนี้เนาะแล้วเราก็จับแท่งเนี้ยนะคะ สอดเข้าไปข้างใน พอสอดเข้าไปปุ๊บก็ดันเข้าไปให้สุดเหมือนกันนะคะ หลังจากนะคะที่เราดึงเจ้าแท่งหลอดตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวเพื่อความสะอาดและปลอดภัยเนาะ เราก็จะหาตัวแผ่นอนามัยหรือแคร์ฟรีบางๆ หรือจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ รองไว้ที่บนกางเกงในอีกชั้นหนึ่งและทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อปล่อยให้เจลนะคะไหลออกมาเป็นการปรับสมดุลแล้วก็ชำระล้างสิ่งสกปรกและตกขาวออกมาในแผ่นรองค่ะสำหรับการรักษานะคะเราก็จะแบ่งระยะเวลาการรักษาที่ใช้ต่อเนื่องเนี่ยเป็น สามถึงห้า วันกับ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับนะคะ การสะสมของเชื้อภายในของเราค่ะ ถ้าเราเป็นไม่เยอะมีปัญหาไม่เยอะมากนะคะ ก็ สามถึงห้า วันก็เห็นผลแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าแบบเป็นปัญหาเรื้อรังออกมาเนี่ย ก็ถ้ามีการสะสมของเชื้อภายในมากก็อาจจะต้องใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันหรือมากกว่านั้นค่ะสำหรับผลลัพธ์กับคนที่แบบใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ทุกสัปดาห์เลยแบบเกลเฮ้ยมันดีมากๆเลยปัญหาตกขาวอาการคันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์หรือแม้แต่แบบเออมันรู้สึกอึดอัดไม่สบายอะไรเงี้ยมันหมดไปแล้วมันก็ไม่มีเลยนะจ๊ะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกๆสัปดาห์เลย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ คือแบบมันโอเคมากๆเลย ยิ่งถ้าแบบเป็นช่วงที่มีประจำเดือนช่วงเนี้ยนะ ตรงช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยขอเลยนะ ให้งดใช้ก่อนแต่ให้มาใช้หลังที่มีประจำเดือนแทน เพราะว่านางจะช่วยลดแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในช่วง period นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราใช้ทีหลังใช่ไหมมันก็จะขับสิ่งสกปรกและแบคทีเรียหรือตกขาวที่ค้างอยู่ออกมาทำให้น้องของเรามีความ fresh มากขึ้นค่ะ เป็นยังไงคะ น่าสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนแบบเออจะถามกันแล้วว่าซื้อที่ไหนซื้อยังไงนะคะ ก็ซื้อได้ที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้เลยค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยราคาหนึ่งกล่องเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองจากปกติราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าหนึ่งกล่องเนี่ยปกติเราจะได้แค่สามหลอดใช่ไหมอันเนี้ยได้สี่หลอดสี่หลอดราคา สี่ร้อยเก้าสิบ คุ้มมากๆแกรีบไปตามกันนะจ๊ะเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องสาวเราด้วยจ้า สำหรับวันนี้เนี่ยเกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วรอบหน้าจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรกัน ก็ไว้ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย